หยามต้นสู้อ้อยไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
พูดจริง
ไอ้เชื่อเชื่อผมดิเชื่อมือผม
อย่าไปหาลองสู้กับมันนะ ตอนตอนวิวหนึ่งตอนวิวหนึ่งวิวสองอะอย่าไปสู้กับมันนะตายนะ
เชื่อมือเชื่อ ไอ้เชื่อเชื่อมือผมดิ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อาจจะได้เปิดแต่
มาได้ได้ได้ผมเชื่อใจไอ้เหี้ยอ้อยมันแรงนะต้นเกมอะ แต่มันไม่ได้ป่ามันเบามันเบากว่าเดิม
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
เรื่องข้าวอร่อยว่ะอยู่แดกข้าวไม่ได้เล่นก่อนเล่นก่อน
ขอแค่เชื่อใจแค่นั้นแหละ
นะครับพี่ชาย ปิดไมค์กัน
โอ้ยแม่งแรงจริงว่ะ
First blood!
ไอ้เฮียแม่งแรงจริงว่ะ
ลองชิมดิดู
ไม่เกินไปเชื่อใจแล้วเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันมันก็เกือบตายอยู่เมื่อกี้ แต่แม่งสวนมันสองก่อน
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
You have defeated an enemy! You have been defeated.
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย ลองชิมดิดู ขอเช็คระยะหน่อย
An ally has been defeated.
ลองชิมดิดู
Dragon and Slayer have appeared.
อ้อยอ้อยสี่แล้ว
An ally has been defeated.
รวมตัวเตรียมบวก รวมตัว
You have defeated an enemy.
Dragon has been defeated.
โจมตี Dark Slayer กำลังไป กำลังไป
ขอเช็คระยะหน่อย ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
Slayer has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมดิดู ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิม
โจมตี
ดู
An enemy has been defeated.
แทง เขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ขอเช็คระยะหน่อย
Shut down. Double kill.
ลองชิมดิดู นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy has been defeated. Shut down.
โดนน็อกซะแล้ว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
skill item cooldown อยู่
ไม่เปิดไมค์กันแล้วเหรอ
เยอะจัดเลย
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
มันแปลงร่างเยอะจัดเลย
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ตอนนี้วอร์มตอนนี้วอร์มตาแรกเหมือนกัน
ไหนชนะได้
ชนะได้แต่ตาแรกไงมันไม่เข้ามือเลย
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ปิดไมค์เลยเมื่อกี้
You have defeated an enemy.
เออตอนแรกยัง เปิดอยู่เลยนะว่าคอเกมมัน
เทนไปกลาง ย้อนอยู่
อ้อยมันจ้องจะเล่นผมอย่างเดียวเลยว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลองชิมดิดู
ล่างสองล่างสามเวนน่าจะลงมาละ เทนแอบพุ่มนะระวัง
อ้อยเจ็บอยู่นะอ้อยอันติแล้วนะ
ขอเช็คระยะหน่อย
เทนนะ
อยู่พวกเนี่ยเหรอไม่บอกวะ
เทนไปบนละ
มันอยู่ในคุก
เอาอ้อยได้นะมันอันตีเราไม่ใช่เหรอกีดาก็ได้
แทงเขานี่แหละ
An enemy has been defeated.
An enemy has been defeated.
ฟอเรนมันเดินลงมา
ดู
มาอยู่ล่างหมดนะ
มีล้างนะมีล้างนะ
ขอเช็คระยะหน่อย
ฟอเรนขึ้นไปแล้วไปกลางแล้ว
มีมีวิกด้วย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มีมังนี่มีมังกรนะ
ป่านนี้ไม่มี ฟอเรนอยู่ล่างฟอเรนฟาร์ม ตัดเลือดเลยเหรอ
บนบนจะแตกนะ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
เอ้ย ฝรั่ง ย้อนไปบนฟอเรนครึ่งหลอด
พอเลยพอเลยไปเลย
ฟอเรนหายนะ
เอามังหน่อยไหมเพื่อน
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
Slayer has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆ
เล่นมาถูก
ก็เล่นอยู่นี่นะ
โผล่ละล่างสอง
เล่นได้นะ
Enemy ultimate. Shut down.
ลอย
Double kill. Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have evolved.
ศึกนี้ข้าจะฝากเงินรางวัลให้เรียบ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตาม เมดเมดมันเจ็บจัดเลย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
Your team has destroyed a tower.
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
You have defeated an enemy.
กลาง
ขอเช็คระยะหน่อย
พอเล่นอยู่แดงนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ดาร์ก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 
เอาดาร์กได้นะอ้อยมี
เนี่ยผม
กลับไปกันบ้าน
ผมโซนให้อยู่
กลางเอาดาร์กได้แป๊บเดียว
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ตีเลยตีเลยไม่ต้องเลย
ลองชิมดิดู
ไปแล้ว
ขอเช็คระยะหน่อย
Dark Slayer has been defeated.
ลองชิมดิดู
An enemy has been defeated. You have been defeated. Enemy double kill. Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอา
Bloodbath.
ไปเลยไปเลยไปเลย
Your tower has been destroyed.
มีล้างมี ล้าง เอากดล้างไปแล้วเมื่อกี้ก็จะไม่เข้าหรอ
ไม่มีกระแต่ง
กดวิ่งกดล้างไปแล้วเมื่อกี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวมาที่เรา
Your team has destroyed a tower.
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
มาไหมมาไหมมังกรนี้
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว เข้า
An enemy has been defeated.
สวยมวย
ขอเช็คระยะหน่อย
รวมตัว
บนบนบน
ทันปะวะ
Holy Dragon has been defeated.
ฟรีอยู่ฟรีอยู่
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Ultimate.
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ล่าง
An enemy has been defeated.
สวย ระวังระวังอ้อยนะ
Nice assisting.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
สวย
Double kill.
ขอเช็คระยะหน่อย
Your team has destroyed a tower.
เผื่อกดล้างไปเมื่อกี้ไม่มีล้าง
แต่เขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ขอเช็คระยะหน่อย
รอก่อนกำลังไป
มาดักฟ้าไม่ได้ป่ะจะเอาฟ้ามันเนี่ย
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
一緒に戦おう。一緒に考
โอ้โห
ล้างสี่สิบวิเลยนะ ค่อยเล่นค่อยเล่นอีกสี่สิบวิค่อยเล่น ไม่บวกนะไม่บวกนะ บวกเหรอ
บวกได้บวกได้
ไม่มีล้างนะ ไม่มีล้างนะ โดนอิลูเมียขัดเอานะ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
Shut down.
โอ้โห
Dominating.
โนนั่น
บอกแล้วไม่มีล้าง
Shut down.
มันโดนอิลูเมียขัด
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ก็สวย ตายสอง
You have been defeated.
ลากหัวคมคม สวย
Onslaught.
ดักเกิดนะ เดี๋ยวไปวางแถบไว้ก่อน ยูเมะครึ่งหลอด จะตายแล้ว
ต่อฟ้านะต่อฟ้านะ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
เกิดล่าง
ตีเลยตีเลย
ล่างคลิปเข้า
Dark Slayer has been defeated.
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆ
รวมตัว
ข้าเข้าให้
มีล้างนะวิก
ขอเช็คระยะหน่อย
วิก
รอแล้วตัวต่อไปอย่าตายกันนะอย่าตายกันนะ
เล่นได้นะมีมีล้างมีมีวิกเลย
เมดมันจะตาย
สับสับคีบอนไม่สับแต่ ที่ไม่มีสับแต่
An enemy has been defeated.
เข้าเลยเข้าเลยมีมีล้างมีล้าง
Double kill. An enemy has been defeated.
กดวิกแล้วกดวิกแล้วสุดเลยสุดเลยสุดเลย
An ally has been defeated.
ได้อีลูเมีย
An enemy has been defeated.
ลงมาแล้ว
เรียก Dark
รอที่จะหัก
เติม
Slayer
ล้าง
ไอ้ที่แข่งบ้านให้อยู่มันไม่ถอยอะ
Executed.
เฮ้ยไม่สวนนะ
Your team has destroyed a tower.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
ดัก ดักเกิดนะ
ไปเลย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 
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่เอามันเหรอ ผมมีทุกอย่างเลยเมื่อกี้
skill ultimate พร้อมรวมตัว
ได้นะ
ตีเลยตีเลย
ตีได้เหรอเลือด
เลือดของฉันเหลือ
ฟ้านะ
เท่านี้อะนะ
น้อย
ขอฟ้าขอฟ้านะ
ไปดังไม่ทันแล้ว ไม่ได้บ้านละ
รีก่อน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 แล้วมาเอา
เล่นดาวไม่ไหวดีรอรอก่อนดียื้อยื้อไปก่อนได้ปะสามสิบวิอ่ะไม่งั้นมันตายแน่ไม่มีราวไม่มีวิเนี่ย
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ได้ได้เยอะได้
ผมต้องเคลียร์ล่างนะ
วิยังไม่พร้อม
เนี่ยรอก่อน
เดี๋ยวตีนะรอผม
ลองชิมดิ
อย่าอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
ถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ไม่สว ย
Double kill.
ขอเช็คระยะหน่อย
ถ้ามันต่อยก็ตีเลยนะ
ลองชิมดิดู
กิล ultimate ยังไม่พร้อม
ขอเช็คระยะหน่อย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอา
Double kill. An ally has been defeated. Victory!